ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะ ไทด์ สิเหล่ ภูเก็ต คืนนี้เราจะนอนที่นี่กัน มาพักที่นี่ 2 คืน ชายหาดเปิดประตูมาก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้ได้เข้ามาแล้ว เอาผ้ามาเก็บไว้แขวนไว้ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ เราจองได้ชั้น 2 อันนี้อยู่บน นี้อยู่ชั้น 2 โรงแรมนี้น่าจะมีประมาณสี่ชั้น อันนี้นอนสองคน แต่จริงๆ ก็จะนอนได้ประมาณสักสี่คนได้ โซฟาอันใหญ่อยู่ นี่ก็ด้านนอก อันนั้นนี่ก็เป็นทะเล โรงแรมนี้ติดกับชายทะเลสิเหล่ เนี่ย เราก็มาถ่ายรูปวนไป แชะ แชะ ได้ออกจากบ้านก็จะประมาณนี้ โชดๆ ถ่ายคลิปโด โชดว่าเลย รับชมตอนต่อไปได้เลยจ้า
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, 呜咿呜啊啊，心情我老了偏偏呜咿。I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, 呜咿呜啊啊，心情我老了偏偏呜咿。